CBO นี่คือ Campaign Budget Optimization นะครับ ก็คือเราตั้งงบประมาณกองกลางไว้ที่แคมเปญแล้วก็ให้ เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยเฉลี่ยค่าใช้จ่าย ไปตามความเหมาะสมที่เขาเห็นว่าโฆษณาชิ้นนั้นนั้นทำได้ดีหรือไม่ดีนะครับ เวลาที่เรายิง ad นะครับ เขาจะถามเราว่าเราจะตั้งงบประมาณแบบ Advantage หรือไม่นะครับ มันจะมีปุ่มให้เปิดนะครับ อ่าซึ่งอีปุ่มตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูของจริงเลยแล้วกัน จะได้ไม่งงนะครับ อีปุ่มตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงขออนุญาตสลับบัญชีนะครับ มันจะอยู่ตรงด้านหน้าสุดเลยในระดับแคมเปญนะครับ สมมุติว่าเรากดสร้างแคมเปญนะครับ ปึ้ง แล้วเราตั้งชื่อแคมเปญเรียบร้อยนะครับอ่าผมเลือกเป็นการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ ปกติเราจะใช้กันตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มือใหม่นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเห็นผลดีนะครับ คือยิง ad ไปปุ๊บมีคนทักเข้ามาปั๊บ หรืออาจจะเป็นคนจริง ๆ หรือไม่ใช่คนก็เราก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าผีเป็นลูกค้าที่ไม่มีตัวตนเผลอคลิกเข้ามาก็ก็เป็นได้นะครับ วัตถุประสงค์นี้ แต่มันจะมีวิธีการทำ ad ให้ให้ไม่เจอคนเหล่านี้อยู่นะครับ มีวิธีการคัดกรองนะครับ แต่เบื้องต้นเราเลือกเป็นการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ เขาก็จะบอกว่าเพิ่มจำนวนข้อความ เพิ่มการซื้อผ่านการส่งข้อความ การรับชมวิดีโอ การมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ การกดถูกใจเพจ หรือการตอบกลับงานกิจกรรมนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์นี้นะครับวัตถุประสงค์ของแคมเปญเนี่ยทำได้หลายอย่างอย่างที่ Facebook เขากล่าวมาเลยนะครับ เรากดดำเนินการต่อปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าตอนนี้มันมีการตั้งค่าที่แนะนำหรือเป็น Advantage Plus สำหรับกลุ่มเป้าหมายและตำแหน่งการจัดวางเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยเราต้องคลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีแค่ตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ แต่ตอนเนี้ย Facebook เข้ามาถามเราเลยว่า ใช้การตั้งค่าแคมเปญให้เหมาะสมที่กำหนดค่าไว้ล่วงหน้า เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย การตั้งค่าที่กำหนดไว้ล่วงหน้าประกอบด้วยกลุ่มเป้าหมาย Advantage Plus ตำแหน่งการจัดวาง Advantage Plus และอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือ Facebook เนี่ยจะเอาตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยในการที่จะให้เรายิงโฆษณาง่ายขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นถ้าขับรถก็เป็นเหมือนเกียร์ออโต้อะเออประมาณนั้นเหมือนเหมือนการขับรถเกียร์ออโต้ซึ่งซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ มันมันก็มีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ตัว Facebook เองเนี่ยเขาเคลมว่าจากที่เขาทดลองมาเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ดีกว่าแบบดั้งเดิม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ฟันธงนะ เพราะว่าผมใช้ทั้งสองระบบ ผมผมมาใครที่มาเรียนในคลาสกับผมเนี่ย ผมพยายามจะแนะนำเขาว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ Facebook นั้นบอก หรือว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนที่เป็นครูสอนหรือเป็นโค้ชเป็นอาจารย์ที่เขาสอนนะครับ เพราะว่าเนื้อเนื้อในของธุรกิจเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับธุรกิจเรา อย่างคนที่เป็นโค้ชเนี่ยเขาเคยทำธุรกิจขายของออนไลน์ เช่นพวกของ gift shop อ่าของ กินของใช้เบ็ดเตล็ดสินค้าเล็กๆซึ่งไม่ใช่สินค้าที่มีมูลค่าสูงเขายิง ad รูปแบบหนึ่งมันอาจจะได้ผลนะครับแต่สำหรับสินค้าที่มีมูลค่าสูงอย่างเช่นบ้านที่ดิน พวกงาน ที่ดินขายฝากพวกอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันออกไปพี่ประอ๋อพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คเข้ามาแล้วสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับนอนหรือยังเอ่ยทักทายกันตอนสามทุ่มสิบสี่นะครับหวังว่าที่ปรึกษาการขายทุกท่านหรือว่าคนที่ ติดตามผมอยู่นะครับก็ ยังไม่นอนกันนะครับช่วงนี้ผมก็พยายามจะไลฟ์ให้ให้ถูกจังหวะเวลาคิดว่าพวกเราน่าจะไม่ยุ่งกันหรือว่าถ้าหากอยากให้ผมไลฟ์วันไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนนะครับก็แจ้งผมมาได้เลยผมยินดีที่จะปรับช่วงระยะเวลาให้ให้สะดวกกับผู้ติดตามทุกท่านให้มากที่สุดนะครับ จะได้จะได้ทบทวนแล้วก็จะได้ถามตอบในไลฟ์ไปด้วยกันเพราะว่าการที่บางทีไปดูย้อนหลังบางทีผมอาจจะให้ความรู้ให้ให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรืออาจจะผิดพลาดไปมันมันไม่สามารถถามตอบได้ในขนาดนั้นนะครับ อ่าก็ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับทีนี้เมื่อกี้กลับเข้าเรื่องนิดนึงนอกเรื่องไปนะครับไปทักทายแฟนเพจนิดนึงนะครับพี่แจ็ค เราถึงหน้าที่แคมเปญนะครับเราอยู่ในหน้าของแคมเปญนะครับซึ่ง ขออนุญาตสลับเป็นเต็มจอเลยนะครับจะได้เห็นไอตัวแคมเปญเนี่ยครับอ่าตอนเนี้ยที่เขาถามเนี่ยความหมายของเขาก็คือว่าเหมือนที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆว่าถ้าเรากดตัว การตั้งค่าที่แนะนำของ Facebook เนี่ยมันเหมือนเราขับรถเกียร์ออโต้นะครับ มันมันทุกอย่างมันอาจจะดูง่ายไปหมดแต่บางอย่างเนี่ยเราจะไม่สามารถตั้งค่าเองได้นะครับซึ่งจะต่างจาก แคมเปญการมีส่วนร่วมที่สร้างเองตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนเราขับรถเกียร์แมนนวล ซึ่ง ผมแนะนำให้ ลองทั้งสองแบบนะครับผมไม่ฟันธงว่าอันไหนดีไม่ดีกว่ากันเพราะรถเกียร์ออโต้ก็มีข้อดีของมันรถแมนนวลก็มีข้อดีของมันคนละอย่างกันนะครับทีนี้ ผมส่วนมากผมจะเลือกเป็นตัวแบบสร้างเองเพราะว่าผมยังมีความยึดติดว่าบางอย่างเนี่ยผมอยากจะตั้งค่ามันด้วยตัวเองซึ่งมันทำได้ละเอียดกว่านะครับ ผมก็กดดำเนินการต่อ ซึ่ง อ่าตรงเนี้ยเราก็จะเจอแคมเปญชุดโฆษณาตัวโฆษณาตามปกติอย่างที่เราทำนะครับทีนี้เนี่ยไอตัวที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับสมมุติว่าเราตั้งชื่อแคมเปญเรียบร้อยแล้วอ่าเราเลื่อนลงมาอ่าหมวดหมู่โฆษณาพิเศษเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำโฆษณาเกี่ยวกับอ่าสินเชื่อ การจ้างงานที่พักอาศัยหรือประเด็นทางสังคมการเลือกตั้งทางการเมืองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องติ๊กนะครับเราก็ไม่กดกดไม่มีนะครับแต่ถ้าเรามีโฆษณาเกี่ยวกับบัตรเครดิตการจ้างงานที่อยู่อาศัยประเด็นทางสังคมการเลือกตั้งหรือการเมืองเราก็จำเป็นต้องใส่หมวดหมู่นี้นะครับถ้าสมมุติว่าเวลาที่เรา รับสมัครงานอย่างเงี้ยครับอยากอยากจะทำโพสต์อยากจะยิง ad ไปเพื่อให้คนเห็นโพสต์นี้แล้วมาสมัครงานกับเราเนี่ยเราก็ต้องระบุเป็นการการจ้างงานตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเจอเนี่ยครับการทดสอบ เอ บี หรือว่า เอ บี Testing แล้วก็งบประมาณแบบ Advantage ไอตัวนี้ครับที่เราพูดถึงคืองบประมาณแบบ Advantage เนี่ย มันจะเป็นการกระจายงบประมาณของคุณไปยังชุดโฆษณาต่างๆที่กำลังเผยแพร่ เพื่อให้ผลลัพธ์ตามตัวเลือกเป้าหมายเนี่ย ประสิทธิภาพและกลยุทธ์การประมูลที่คุณจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในแต่ละชุดโฆษณาได้ อธิบายเป็นภาษา บ้านๆง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราเปิดตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดเลยเนี่ยเขาจะบังคับให้เราใส่งบประมาณตรงหน้าแคมเปญเลยนะครับนั่นหมายความว่า เราต้องมีชุดโฆษณามากกว่าหนึ่งตัวนะครับสมมุติผมลองสร้างชุดโฆษณามาอีก สามตัวเลยแล้วกัน อ่าผมกดสร้างซ้ำนะครับเขาจะถามว่าแคมเปญที่มีอยู่ต้นฉบับใช่ผมอยากได้มาอีกสามชุดสามชุดโฆษณานะครับผมกดเข้าไปปึ้ง เห็นไหมครับว่าแคมเปญเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อแคมเปญนิดนึง จะได้ดูง่ายๆ test อ่า สมมุติว่าผมใส่ชื่อแคมเปญเป็นอันนี้นะครับชุดโฆษณาผมมีตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดโฆษณานะครับ ผมว่าตั้งชื่อมันให้มันดูง่ายๆแล้วกัน นะครับ สี่ชุดโฆษณา อนุญาตตั้งค่าสักครู่นะครับจะได้ดูง่ายๆไปร่วมกันท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าแชร์ไปดูย้อนหลังไว้ได้นะครับผม อ่าหรือว่างงตรงไหน สงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยถาม ถามในไลฟ์เลยก็ได้นะครับผมยินดีให้คำตอบอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดตัวอ่า อ่า CBO ตรงเนี้ยหรือเขาเรียกกันว่าแคมเปญแบบ Advantage งบประมาณแคมเปญแบบ Advantage เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะบังคับให้เราใส่ตัว งบประมาณตรงข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าแคมเปญเลย โดยปกติเนี่ยเราจะต้องมาใส่งบประมาณในตัวชุดโฆษณาถูกไหมครับเรามีกี่ชุดโฆษณาเราก็ต้องมาใส่แคมอ่าใส่ งบประมาณใส่ระยะเวลาใส่อะไรในนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราเปิดตัว เอ บี อ่าตัว Advantage นะครับขออภัยเขาจะบังคับให้เราใส่ตรงนี้เลยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตลอดอายุการใช้งานหรืองบประมาณต่อวันเหมือนเหมือนกับที่เราตั้งในโฆษณาเลยครับ แต่เพียงแต่ว่า การที่ เราตั้งตรงนี้เนี่ย ตัว เอ ไอ เนี่ยครับเขาจะบังคับ สมมุติผมใส่ไป อ่า ห้าพัน แล้วกัน ผมบอกว่าแคมเปญ Test Live หนึ่งเนี่ย ผมจะให้ทุกชุดโฆษณาเนี่ยใช้ตังค์ไม่เกิน ห้าพัน บาท โดยที่ตัว เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยครับจะเป็นคนเฉลี่ยงบประมาณมาให้กับ สี่ ชุดโฆษณานี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวเนี้ย อ่า เอ ไอ ของ Facebook จะเป็นคนเฉลี่ยงบประมาณให้ ซึ่งขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ตัวแต่ละชุดโฆษณาเนี่ยทำได้ ซึ่งข้อดีของการทำวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในตัวสไลด์ ซึ่งข้อดีของการทำวิธีการนี้ครับ มันจะมันจะเอาไว้สำหรับการทำ testing นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าชุดโฆษณาไหนดีไม่ดี หรือโฆษณาตัวไหนดีไม่ดีเนี่ย ในเฟสแรกของการยิงโฆษณาเนี่ยเราจะเลือกในเลือกให้ทำการ test testing ก่อนนะครับ พอเรา testing เนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะย่นระยะเวลาโดยการใช้การเปิด CBO ตรงนี้แทน สมมุติว่าผมเปิด CBO จากแคมเปญเมื่อสักครู่นี้ปั๊บเนี่ยผมมีอยู่ ห้า ชุดโฆษณาเนี่ย ชุดโฆษณาแต่ละตัวจะได้รับงบประมาณที่ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยเป็นคนจัดสรรว่าเขาจะ feed เงินไปให้กับชุดโฆษณาชุดไหนที่ได้รับผลดีนะครับ อย่างเช่นชุดโฆษณาชุดที่หนึ่งเนี่ยมันได้รับผลดีนิดนึงเขาก็ให้ สองร้อย แต่ชุดโฆษณาชุดที่สองเนี่ยปรากฏว่าผลแย่กว่าชุดที่หนึ่งก็ให้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ชุดโฆษณาชุดที่สามเนี่ย ad set สามเนี่ยครับได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าสองชุดแรกนะครับเขาอาจจะ feed งบประมาณมาให้มาก อันนี้ผมตั้งเป็นตัวเลขสมมุติว่าห้าร้อยนะครับให้เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆส่วนชุดโฆษณาที่สี่และที่ห้าเนี่ยก็ได้ผลลัพธ์ลดหลั่นลงมา ชุดโฆษณาที่สี่เนี่ยได้แค่ห้าสิบบาทเพราะว่าชุดโฆษณาเนี่ยได้ผลลัพธ์ค่อนข้างต่ำตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งงบประมาณกองกลางไว้ที่แคมเปญนะครับพูดง่ายๆแล้วให้ เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยเป็นคนจัดสรรเอาว่าเขาจะจ่ายงบประมาณไปให้กับใครนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมมองว่าในเฟสแรกของการยิงโฆษณาครับเวลาเราทำการ testing ว่าชุดโฆษณาตัวไหนดีหรือไม่ดีสมมุติว่าชุดโฆษณาตัวแรกเรามีวิดีโอรีวิวอะไรเดียรีวิวรถยนต์หรือว่ารีวิวอ่าบ้านหรือว่ารีวิวสินค้าตัวเนี้ยสมมุติว่าผมจะขายอ่าที่ชาร์จที่ชาร์จถ่านตัวเนี้ยชุดโฆษณาแรกเนี่ยผมอาจจะทำเป็นวิดีโอสอนวิธีการใช้งานว่ามันเปิดยังไงมันต้องใส่ถ่านตรงไหนนะครับต้องใส่ถ่านกี่ก้อนแล้วดึงตรงนี้ออกมาแล้วเสียบถึงจะสามารถใช้งานได้กับอีกชุดโฆษณาหนึ่งผมอาจจะตั้ง ตั้งค่าให้เป็นภาพนิ่ง เป็นการถ่ายภาพขั้นตอนการใช้เครื่องชาร์จถ่านตัวเมื่อกี้ที่ผมสาธิตไปนะครับ แล้วเอามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างสองชุดโฆษณาตัวนี้อะไร ชุดโฆษณาแบบไหนที่ได้รับผล ดีกว่ากันในขณะที่ใช้กลุ่มเป้าหมายเดียวกัน หรืออาจจะ มี detail รายละเอียดที่มีความต่างกันนิดหน่อย ตรงนี้เราสามารถที่จะให้ตัว Facebook ของ เอ ไอ เนี่ยเขาทำงานแทนเราได้นะครับ ก็ผมก็มองว่าเป็นเป็นฟีเจอร์ที่ ที่ดีนะครับ ถ้าถ้าได้ลองใช้แล้วก็เข้าใจมันจริงๆ เพราะว่าเราแต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบยิงโฆษณากันแบบ หนึ่งชุดโฆษณาหนึ่งแคมเปญหนึ่งชุดโฆษณาหนึ่งโฆษณา ซึ่ง ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ การยิง ad แบบนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการทั่วไปที่ที่เราทำแล้วเป็นวิธีการที่ง่ายด้วย แต่ ข้อเสียของมันคือว่า เราจะไม่มีตัวเปรียบเทียบ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะมีชิ้นงานโฆษณา หรือมีชุดโฆษณา หรือมีเป้าหมาย หรือมีพื้นที่กลุ่มเป้าหมายที่มัน มันดีกว่า แต่เราไม่ได้ทดสอบและไม่ได้เปรียบเปรียบเทียบนะครับ เราเลยไม่ทราบว่า ตัวไหนให้ผลลัพธ์ดีกว่ากันนะครับ ไปต่อนะครับจาก CBO นะครับ เราจะไป อีกแบบหนึ่งก็คือ ABO นะครับ Ad Set Budget Optimization นะครับ ขออนุญาตขยายเต็มจอเลยในตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการที่เราตั้งค่างบประมาณในระดับชุดโฆษณาแทนนะครับ ก็คือ Ad Set นะครับ แต่ละชุดอย่างเท่าๆกัน เพื่อให้สามารถรู้ได้ว่างบประมาณเท่ากันชุดโฆษณาผลลัพธ์ให้ผลลัพธ์ตัวไหนดีที่สุด เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราเอาเงินไว้ตรงแคมเปญนะครับ CBO แต่ ABO เนี่ยเราเอาเงินไว้ในชุดโฆษณาแล้วกระจายกันไป สมมุติผมมีงบประมาณพันหนึ่งผมเอาไปหย่อนไว้ในแต่ละ ad set เนี่ยสองร้อย สองร้อย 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 ห้า ad set นะครับ สรุปแล้วเนี่ยตัว สรุปแล้วเนี่ยไอตัว ชุดโฆษณาของผมเนี่ย รวมกันทั้งหมดก็จะใช้ตังค์ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับในแคมเปญนี้ แต่วิธีเนี้ยเราจะเป็นคนกำหนดให้เองว่าชุดโฆษณาตัวไหนจะได้รับเงินเท่าไหร่ โดยการใส่เงินเข้าไปเองแต่ละชุดโฆษณานะครับ แล้วถามว่าแบบแบบ CBO กับแบบ ABO อันไหนดีกว่ากันนะครับคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะรู้ ถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ คือตัว CBO นะครับ ผมจะให้ Facebook เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยช่วยทำการ test ให้โดยที่ ผมอาจจะไม่ต้องคิดมากนะครับ ไม่ต้องคิดมากหมายความว่าไม่ได้ตั้งค่าละเอียดหรือว่าไม่ได้ตั้งค่าอย่างอื่นที่มัน ตายตัวมาก ก็ให้ Facebook ทำงานไปนะครับ แต่ตัว ABO เนี่ย เราค่อนข้างที่จะ ต้อง fix นิดนึงนะครับ ต้องต้องตั้งค่าละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ทราบถึงผลลัพธ์ของของเขาอะนะครับ อย่างเช่นถ้าหากเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือตัว ABO เนี่ยนะครับไอตัว ABO เนี่ยผมเอาโฆษณาชิ้นเดียว สมมุติว่าผมถ่ายรูปไออ่ากรรไกรตัดเล็บนี่ก็ได้อ่ะยกอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วผมทำโฆษณาเหมือนกันเด๊ะเลยทั้งห้าชุดโฆษณาเนี่ยทั้งห้าชุดโฆษณาเนี่ยภาพเดียวกันแคปชั่นเดียวกันทุกอย่างเดียวกันหมด ยกเว้นกลุ่มเป้าหมาย สมมุติถ้าหากว่าผมตั้งกลุ่มเป้าหมายต่างกันอ่า ad set แรกผมตั้งกลุ่มเป้าหมายเป็นพ่อแม่และเด็กอ่าอายุประมาณอ่ายี่สิบห้าขึ้นไปอะไรเงี้ยถึงสี่สิบ ad set ที่สองผมอาจจะตั้งกลุ่มเป้าหมายเป็นอ่าคนที่มีพฤติกรรมช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าอ่าไม่ได้จำกัดอายุตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปเลยอะไรเงี้ย ad set ต่อๆไปเนี่ยผมก็ตั้งค่าให้มันสลับกันเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยต่างกัน แต่ว่าใช้ภาพเดิมนะครับ ใช้ไอ้ภาพไอ้ตัวกรรไกรตัดเล็บเนี่ยเหมือนเดิม เพื่อที่จะ test ว่าแต่ละกลุ่มเป้าหมายนั้นนะมีมีจุดประสงค์อ่ามีไม่ใช่มีจุดประสงค์ขออภัยครับ มีในเรื่องของอ่าผลลัพธ์ที่แตกต่างกันยังไงบ้าง เพราะว่าไอ้ตัวโฆษณาเราเนี่ยเรายังใช้ภาพกรรไกรตัดเล็บนี้เหมือนเดิมถูกไหมตัวตัวแปรของตัวแปรของภาพโฆษณาเนี่ยเป็นตัวแปรคงที่ แต่ตัวแปรอื่นที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย อายุเอ่ยความสนใจเอ่ยอันนี้ต่างกัน เพราะฉะนั้นตัว ABO เนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้แล้วได้ว่าระหว่างกลุ่มเป้าหมายตัวไหนเนี่ยได้ผลลัพธ์ดีกว่า